มาดูรูปที่ห้านะครับ เป็นรูประบบปรับอากาศในห้องผ่าตัดที่เขากำลังยกตัวอย่างอยู่ว่า ถ้าแยกระบบรับมือกับ sensible load คือลดอุณหภูมิอย่างเดียว กับระบบกับ latent load ที่รับมือโดยระบบ desiccant เนี่ย ก็จะทำให้ได้สภาพอากาศที่มันแม่นยำขึ้นนะครับ ควบคุมอุณหภูมิความชื้นได้แม่นยำขึ้น แล้วก็ประหยัดพลังงานกว่านะครับ อ่านี่คือห้องผ่าตัดใช่ไหมที่เป็นห้องเป้าหมายเนาะเป็นห้อง ortho นะครับก็ผ่าตัดคือระบบกระดูกและข้อ เขาต้องการอุณหภูมิ หกสิบฟาเรนไฮต์นะครับ ก็ต่ำมากนะ อันนี้ต่ำแบบ สิบ กว่าเลยแหละใช่ไหมนี่คือยี่เดี๋ยวนะสามสองสามสิบสองห้าสิบหกสิบแปดนี้ประมาณสิบกว่าๆเลยแหละนะครับ แล้วก็ความชื้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ใช่เปล่า หรือว่าอันนี้เป็นอากาศอันนี้เป็นอากาศภายในห้องผ่าตัดเนาะอ่ะก็ return กลับไปเนี่ยมันก็ หกสิบ ฟาเรนไฮต์ใช่ไหมครับ ความชื้นเนี่ยเขาบอกเป็น dew point กับบอกเป็น grain ต่อปอนด์นะครับความชื้น หนึ่ง ปอนด์เนี่ยเท่ากับ เจ็ดพัน grain นะครับ ก็คือเหมือนกับบอกว่าน้ำหนึ่งปอนด์น่ะแตกออกเป็น เจ็ดพัน หยดอะนะครับ ก็อันนี้ผมก็เลยคำนวณกลับมาเป็นหน่วยที่คุ้นเคยนะหน่วย เอส ไอ อ่ะก็คือจับเลขนี้ตั้งหารด้วย เจ็ดพัน เนี่ย ก็คือความชื้นในห้องนี้มันต้องอยู่ที่ระดับ สี่จุดสี่ กรัมต่อกิโลกรัมอากาศแห้ง ซึ่งมันอันนี้คือแห้งมากนะเหลือแค่ สี่ กรัมเนี่ยนะครับอ่ะ flow ลงก็ สามหมื่น กว่านะครับ ส่วน supply ก็คือวนกลับมาอ่ะเดี๋ยว return แล้วก็ outdoor air ก็จะมาผสมกันในในตู้ส่งลมเย็นใช่ไหมครับ อันนี้ flow เข้ามา สาม ส่วน อันนี้ flow เข้ามา หนึ่ง ส่วนเนาะ แล้วก็พอลมผสมกันเสร็จปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ในท่อนที่เป็น pre-filter อันนี้อากาศภายนอกมาจากไหนนะครับ ไล่ถอยไปก็มาจากไอ้ตัว desiccant wheel นะครับ ก็ฝั่งที่เป็น process air นี่คืออากาศภายนอกวิ่งเข้ามา สมมติอากาศภายนอกอยู่ที่ประมาณนี้นะ แปดสิบห้า ฟาเรนไฮต์ก็ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียสนะ ถ้าถ้าคำนวณไม่ผิดนะ แล้วก็ความชื้นก็อยู่แถว ยี่สิบ กรัมนะครับ ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ ก็วิ่งเข้ามา มาถูกทำให้แห้งก่อนนะครับ ด้วยด้วยตัวลูกล้อ desiccant นะครับ อากาศภายนอกวิ่งเข้ามา heat นะครับ แล้วก็ไล่ความชื้นออกไปนะครับ อากาศที่วิ่งผ่านตรงนี้ถูกดูดความชื้นนะครับ ออกมาก็แห้งใช่ไหมเนี่ยจาก ยี่สิบเอ็ด กรัมก็ออกมาที่ สอง กรัมเองเนี่ยเหลือ สิบแปด อ่าอุณจะเห็นว่าอุณหภูมิมันสูงขึ้นเนาะ เอ่อจาก แปดสิบห้า เนี่ยมันขยับมาเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง อันนี้มันเป็นมันเป็น มันเป็นกระบวนการ ดูดน้ำอ่ะก็คือ นึกภาพตอนที่ไอน้ำในอากาศใช่ไหมถูกดูด ซับเอาไว้ในตัว สารดูดความชื้นเนี่ย นึกภาพตอนที่ไอน้ำ ควบแน่นกลับมาเป็นน้ำแล้วก็แทรกอยู่ในเนื้อของสารดูดความชื้นเนี่ย ตอนที่ไอน้ำควบแน่นมาเป็นน้ำเนี่ยมันเป็นกระบวนการคายความร้อนนะครับ มันคายความร้อนไอน้ำมันถึงลดสถานะลงมาเป็นของเหลวได้นะครับ ก็นั่นแหละมันเลยเป็นเหตุให้ทำไมตอน อากาศออกมาอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นหน่อยนะครับและตัว desiccant เองเนี่ยจริงๆก็จะอุณหภูมิสูงขึ้นด้วยนะครับ อ่ะพอเราได้อากาศแห้งออกมาเนี่ยก็เอามาผสมกับ return เมื่อกี้นะครับ ผสมกันแล้วได้สภาวะนี้เนาะ เจ็ดสิบ ฟาเรนไฮต์ก็อยู่ประมาณยี่สิบนิดๆนะยี่สิบองศาเซลเซียส ความชื้นนะครับ ไอ้ก้อนสองเนี่ยก้อนสองกรัมเนี่ย flow หนึ่งส่วน ก้อน สี่จุดสี่ กรัมเนี่ย flow สามส่วน ผสมกันเสร็จปุ๊บกลายเป็นอันนี้ flow รวมกันสี่ส่วนเนี่ยความชื้นก็กลายเป็น สามจุดเจ็ด ซึ่งยังแห้งมากอยู่ดีนะแห้งมากๆเลยคือตัวเลขที่เรา ตัวไม่รู้เราหรือเปล่าคือผมนี่แหละถ้าถ้าจะจำว่าตัวเลขตรงไหนที่คิดว่า แห้งมากๆแล้วเนี่ยผมจำที่เลขเจ็ดอ่ะ ถ้าเราได้เจ็ดกรัมเนี่ยข้างในห้องเราก็จะแห้งมากแล้วเนาะ ระดับแบบไม่รู้ว่าสี่สิบ เปอร์เซ็นต์ เอ่อความชื้นสัมผัสอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือแห้งมากเนาะเพราะว่าคือในห้องผ่าตัดนี่ต้องนึกภาพมันต้องเย็นแล้วมันก็ต้อง แห้งเนาะไม่งั้นหมอก็ทำงานยากเพราะดูชุดหมอนะครับ มันหนามากเนาะแล้วใส่นู่นใส่นี่เครื่องป้องกันถ้าอากาศมัน ไม่เย็นพอไม่แห้งพอเนี่ยหมอไม่สบายตัวนี่ก็ผ่าตัดก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะทำงานไม่ไม่สบายนะครับ อ่ะก็เนี่ยครับผสมกันอากาศผสมกันเสร็จปุ๊บก็เจอฟิลเตอร์ผ่านพัดลมนะครับผ่านคอยล์เย็น นะครับซึ่งก็ สุดท้ายก็จะวิ่งไปผ่าน Final Filter แล้วก็จ่ายเข้าห้องผ่าตัด ตัวน้ำเย็นเองก็มา จ่ายมาสี่สิบกว่าหรือว่านี่ขาออกไม่รู้ไม่รู้กัน แต่ไม่เป็นไรก็คือไอเดียของระบบมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อืม ตรงนี้มันเป็นรายละเอียดอะเดี๋ยวพูดเร็วๆนิดนึง ถ้านั่นต้องไปคุยข้างนอกอีกรอบนึงนะแต่ว่า เอ่อเดี๋ยวมันจะ ออกจากบทความไปไกลเนาะแต่เล่าให้ฟังนิดนึงคือ ถ้าเกิดแต่ก่อนเนี่ยเราอยากจะคุมทั้งอุณหภูมิและความชื้นให้ได้ ทั้งสองค่าเนี่ย บางทีถ้าเราต้องการอากาศในห้องแห้งมากๆเนี่ยเราต้องใช้วิธีว่าทำให้อากาศมันเย็นจัดลงไปก่อนเพื่อดึงความชื้นออกนะครับ อันนั้นเขาจะเรียกว่า overcool เนาะ แต่พอเราทำให้อากาศเย็นจัดจนความชื้นได้ในระดับที่เราต้องการแล้วเนี่ย ปรากฏว่าอุณหภูมิที่ได้มันก็เย็นเกินไป เราก็เลยต้องมีฮีเตอร์อีกตัวหนึ่งมาต่อท้ายนะครับ เพื่อดึงอุณหภูมิขึ้น อันนั้นนะเขาจะเรียกว่าเป็น reheat มาตรการคุมทั้งอุณหภูมิและความชื้นพร้อมๆกันแบบดั้งเดิมที่ใช้คอยล์เย็นเป็นหลักเนี่ย เขาก็จะใช้การทำ overcool and reheat ก็จะมีฮีเตอร์อีกตัวหนึ่งมาต่อท้าย ซึ่งแน่นอนว่ามันคือเปลืองพลังงานแน่นอน overcool ก็เปลืองพลังงาน เอา reheat มาใส่ก็เปลืองพลังงานอีกนะครับ แต่ถ้าเราแยกกำจัด load นะครับ ลดอุณหภูมิก็ใช้ เอ เอช ยู เป็นหลัก ลดความชื้นใช้ desiccant เป็นหลัก แบบนี้เนี่ย reheat มันก็ไม่ต้องใช้นะครับ แล้วเวลาคำนวณพลังงานเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้รวมกันอ่ะก็จะน้อยกว่าการทำ overcool reheat แน่ๆนะครับ ยิ่งถ้าความร้อนที่เอามาใช้ในการ heat ตัว regeneration air เนี่ยมาจากความร้อนถูกๆ หรือความร้อนทิ้งจากที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยก็จะยิ่งประหยัดพลังงานนะครับ